นะเพราะผมยังไม่เห็นคุณเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นมีแค่คุณเนี่ยหัวม่วงที่ตายแล้วก็มีแฟนเขาที่นั่งอยู่บนรถ
เอางี้เราเราเรา
แต่เรื่องยืนยันขอรถผมก็ไม่ได้ยินนะครับ
อยู่บ้าน
เอางี้เราเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวขอคุยกันแป๊บนึง
ได้ครับเนี่ย
โอเคมา
มามามาไม่ไม่ไม่
พวกเรามาครบยัง
พี่เปาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับนะไอ้ยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มานี่ก่อนพี่ขอคุย
ไม่แต่กูเชื่อไอ้เขือนะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
กูเข้าใจกูก็เชื่อมันกูก็เชื่อคนในแก๊งอยู่แล้ว
ขอโทษขอโทษไป
แต่ว่า
อืม
ไม่ผมขอโทษไปแล้วตอนแรกอะผมตอนที่มาคุยพี่บอกให้ผมมาคุยใน airdrop อะผมมาขอโทษเขาผมมาพูดดีๆเลยถามนะเคได้เลยผมพูดกับเขาดี
อืม
ดีสุดๆแล้วผมขอโทษอะไรเขาหมดละ
ไม่มัน
แล้วรอบสองพี่สายฟ้ามาคุยแล้วพี่สายฟ้าก็บอกว่าเผื่อพี่ไม่ไปเล่นแล้วนะแล้วก็พี่ขอพี่ของพี่ขอคืนนะ
ไอ้เหี้ยบางทีมึงต้องหมอบก่อนอะบางจังหวะอะ
ไม่อ่ะอันนี้กูถามเฉยๆนะเขื่อมึงไม่ยิงจริงใช่ปะน้อง
ไม่ได้ยิงผมยังไม่เห็นเขาเลยผมไม่เห็นเขา
เออไอ้เหี้ยถ้าเรื่องจริงอ่ะกูก็เชื่อมึงนะเว้ยกูเชื่อมึงจริงๆเพราะมึงไม่ใช่คน
ตอนสุดท้าย
ผมก็ไปอยู่นะ
คือถ้าไอ้เขื่อมันยิงอะมันยอมรับไปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้เขื่ออันนี้กูแค่แบบ
ไอไอเรื่องขับรถอะผมยอมรับเลยว่าผมขับจริง
ขั
แต่ว่าไอเรื่อง
เออเรื่องขับรถอะมันบอกอยู่
เรื่อง
อืมเข้าใจเข้าใจ
เลย
อันนี้คือแบบว่าเหมือน ถ้ากูถามตรงๆนะเพราะว่าเขาเขาก็ไม่ได้มีอะไรกับดีมเฮดถูกปะแล้วเขาก็ไม่ได้มีอะไรกับเราอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะวางตัวเป็นกลางหรือว่าแบบดีมเฮดเขาอาจจะแบบมองว่า ไม่อยากให้ยืมอะไรเงี้ยอันนี้กูคิดเล่นๆเฉยๆนะแบบเขาอาจจะโดนเบมาอะไร
หาเรื่องมาโดนหาเรื่องมาเหรอจริงแล้วมันคุยได้
ดีมเฮดเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยแบบว่า เอาแบบเอาของคืนอะไรเงี้ยอะไรอ่ะเรื่องทั้งหมดก็อาจจะเป็นแค่เรื่องแบบ เรื่องที่มันแบบไม่ไม่เคย
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
กิดขึ้น เออใช่มันอาจไอเหือมันอาจจะไม่ได้ยิงจริงๆอ่ะแต่เขาก็แค่แบบว่า
เออเสริมมา
ทำเรื่องให้มันแบบว่า
ดูน่ากลัวขึ้นหาเรื่องอย่างนี้หรือเปล่า
ทำเรื่องให้มันแบบว่า
ประเด็นคือถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของจากไม่ได้ยืม
ไม่แล้วรถเราก็ไม่ได้ขโมยผมก็มองว่ามันไม่ไม่ดูไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นเลยอะ
ของจากเขา
เออเรื่องเรื่องแบบนี้มันคุยกันได้ ขนาดเราไปไปเอารถอะไรมาขับเขายังไม่ว่าเลย
จริงๆเรื่องแค่นี้ไม่น่าต้องเอาของคืนนะเท่าที่พี่มองอะแต่อยู่ดีวันนี้แม่งแข็งแปลกๆทั้งนั้น
มาแล้วพี่
ไอ้นิกกี้อยู่ปะ
ผมเหรอพี่
อยู่
นิกกี้นี่ใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
เล่าเล่าให้พี่ฟังหน่อยดิ
พี่คือผมจะเล่าตั้งแต่แรกนะพี่ที่ผมเจอตอนเช้าเลยที่ผมงัดเช้าเช้าเลย
อ่า
คือผมไปงัดตอนนั้นผมงัดคนเดียวใช่ไหมยังไม่มีเอริโอยังไม่มีใครเลย
อ่า
ผมไปคนเดียวแล้ว ใช่แล้วผมไปเจอเขาร้านบนอ่ะเขามากับประชาชน
อ่าฮะ
ได้แล้วผมลงมาแทงเขาตาย
ไม่เขา เขาเดี๋ยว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 เอาพูดก่อนก็ได้
เรื่อง เรื่องเรื่องนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับขโมยรถนะ
ประชาชนคือ
ประชาชนเพื่อน
ไม่ไม่ฟังกู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นะคือคนคนในแก๊งเขานั่นแหละพี่แต่แค่
แต่เขาไม่ได้ใส่เกราะ
ใช่
ไม่ได้ใส่ชุดแก๊งใช่เลยไม่ได้ใส่เลย
อ่ะพี่ฟังนะ คือเขาตอนที่มาคุยหน้าบ้านอะพี่เขาเขาบอกว่า คือเขาอะใส่เกราะใส่อะไรแต่เขาฝากบอกไอ้หลุยมา คือไอ้หลุยบอกว่า เขาลืมใส่เกราะคืออย่างเงี้ยแล้วเขามาพูดต่อหน้าพวกผมอ่ะคือเขาบอกว่าเขาใส่เกราะอะไรใส่เห็นเป็นสูตรแก๊งอ่ะอย่างเงี้ย ตอนที่คุยหน้าบ้านนะพี่แต่บอกกับไอ้หลุยอีกอย่างหนึ่งอ่ะถามไอ้หลุยดิ
บ้า
ไอ้หลุยเพิ่งมาบอกเมื่อกี้ผมก็เพิ่งรู้
จริปะ ที่อย่างนั้น
ถามไอ้หลุยดิ
ครับไม่มีเลย
บอกกับไอ้หลุยอีกอย่างหนึ่งบอกกับผมอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมก็เพิ่งรู้ตอนที่อยู่เรเบลบนเมื่อกี้
แล้ว แล้ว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 พี่งงอะไรไหมพี่ คือผมพอพอเขาเขาที่แรกผมไปอ่ะเขาลงรถมาสองคนเลย แล้วประชาชนคนหนึ่งแล้วแก๊งคนหนึ่งใช่ปะ
อืม
แล้วแล้วเขาบอกว่าเขาใส่ชุดแก๊งมาทำไมเขาไม่ลงไปช่วยเพื่อนอ่ะแต่แรกอ่ะเพราะว่าเพื่อนเขาโดนแทงผมผมผมแทงเขาตายอ่ะเพื่อนเขาอ่ะใช่ใช่พี่ แล้วผมขี่กลับมาแล้วเอ้ยแล้วผมแบบอยู่อยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วเขาชุบเลยอ่ะคืออะไรอ่ะพี่แบบแบบไม่ใส่ชุดแก๊งอ่ะ
เออตอนแรกไอ้นิกกี้อะมันจะมันจะไปแจ้งสภาแต่ว่าผมบอกว่ายังไม่ยังไม่ไม่ต้องแจ้ง
ใช่ใช่
อืม
ใช่พี่ แล้วแล้วเขาผมก็งงเลยแบบ ผมก็โพสต์ทวิตถามนะพี่ว่าหรือว่าพี่ฮิโรชิแบบว่าเอาเอาประชาชนมาชุบเลยเหรอครับแบบยังยังไม่จบอ่ะพี่พี่เข้าใจไหม
อืม แต่ฝั่งเขา
ใช่ผมผมผมโพสต์ไปสามรอบอ่ะพี่เขาเขาไม่ตอบกลับทวิตผมเลยอ่ะทั้งที่เขาอยู่ในเมืองห้าหกคนเลยแบบเป็นสิบอ่ะใช่พี่
เขาอยู่เยอะตอนนั้นอ่ะ
ใช่อยู่อยู่เยอะมากพี่อยู่เยอะมาก ใช่แล้วแล้วแบบพอพอไปเจอกันร้านนั้นใช่ไหมเขาบอกผมบัฟผมยังไม่ได้บัฟเลยเลยคือ ไปเจอกันร้านมือสองไงพี่แล้ว แล้วผมตอนนั้นอะผมมีแบบเรียวรีมีใครแบบมีเพื่อนแล้วห้าประมาณห้าคนอะพี่ แล้วไปแทงเขาตาย แล้วผมแบบว่าพี่เข้าใจไหมแบบมันไม่ตอบกลับทวิตผมอะแบบ ทั้งที่อยู่อะพี่ แล้วผมก็ไปตะโกนตายตายแบบตายดังอะพี่แล้ว แต่แต่ผมไม่ได้บัฟเลยนะผมพูดแค่นี้แบบแล้วผมบอกบอกว่าอะอะไอยฮิโรชิทำไมไม่ตอบกลับทวิตเลยอยู่ตั้งอยู่ตั้งเยอะอะใช่ผมผมพูดแค่นี้เลยเขาบอกผมบัฟผมก็งงเลย
อืม อืม
ไม่มันพูดตอนเขาสลบด้วยพี่
เออแต่สลบหมดเลยพี่เพราะว่าผมมันเป็นตัวสุดท้ายอะที่ตายอ่ะ
ใช่
เราอาจจะโดนเอาพูดตรงๆนะอาจจะโดนแบบโดนเหลี่ยมก็ได้ยังไม่ต้องคิดมากเว้ย
โดนเหลี่ยม
ใช่พี่แล้ว
อ่ะอ่ะกูพูดตรงๆนะเหมือนเหมือนแบบเอาเหมือนเหมือนโดนลบเหลี่ยมอ่ะก็คือแบบว่าจริง ๆ มันไม่ได้มีอะไรหรอกแต่
ไม่มีอะไรเลย
แต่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 สำหรับกูอะกูคิดว่าน้องๆอะไม่อยากให้ฟ้ายืมแต่ไม่รู้จะกล้าพูดยังไงอะ
ใช่ใช่ใช่แต่ไอ้ฟ้าตัวตัวกูรู้นิสัยมันเว้ยตัวไอ้ฟ้าเองอ่ะมันมันเป็นคนแบบ
อ่า
อืม
มันให้ได้อยู่แล้ว
เหมือนน้องๆมันอคติกับเราเว้ย
ถูกถูก
แต่น้องมันอะไม่อยากให้ยืม
ถูก
ตอนตอนแรกอะพี่
ไม่กล้าเถียงอะ
เห็นด้วย
พี่สายฟ้ายังไม่รู้เรื่องเลย แต่พี่สายฟ้าเข้าเมืองเข้ามาแล้วก็ทักโพสต์หาผม แล้วก็บอกว่าพี่ไม่ได้เข้าแก๊งแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ให้ยืมของแล้ว แต่ว่าพี่สายฟ้ายังไม่รู้เรื่องเลยนะเขายังมาให้ผมเล่าให้ฟัง
แล้วมันเจอมันคุยไอ้สายฟ้ามันเจออะไรมาถึ
คนในแก๊งเขาอาจจะไม่โอเคอะไรเงี้ย
น่าจะคนในแก๊งเขาแล้ว
อ๋อเหรอ
อยากชนกับน้องๆเขาอะครับ
มองว่าไอ้ฟ้าไม่เนี่ยไม่น่ารู้เรื่อง
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าน่าจะเป็นแค่เครื่องเฉยๆแค่เครื่องมือเฉยๆแต่มันแต่มันก็ต้องแคร์คนในแก๊งมันก็ถูกแล้ว
ไม่รู้ว่าพี่ผมผมมองว่าเรากับฮิโรชิแม่งไม่เคยมีอะไรต่อกันอะ
ถูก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 
เป็นแบบไม่เคยไม่เคยมีอะไรต่อกันจริงๆอ่ะ
เอางี้เรา
คติอะไรกูนักหนาวะ
เอางี้กูกูว่าหาทางออกไหมหาทางออกเลยไหม
ยังไง
คุยกับมันแล้วก็ผมคิดว่าอ่าอย่างน้อยอ่ะให้ขอโทษกันไป เพราะว่าถ้าเราจบมาก็จริงถึงเราไม่ได้ยืมของเขาอะถ้าจบมากลัวมันตีต่อเลยไง
ไม่แต่ผมขอโทษเขาแบบพูดดีมากเลยนะ
อ่ะเข้าใจพี่
ถามน้าเคก็
กูเชื่อมึง
อยู่ตอนนั้นอะ
กูเชื่อมึงเขือ
ตอนที่มาคุยหน้าบ้านผม
พี่เชื่อมึง
ขอโทษเขาดีมากเลย
แต่ว่าบางครั้งเราต้องแบบแก้โง่หน่อยอ่ะไม่ใช่แก้โง่ดิต้อง
ยอม
ยอมอืม
หมอบได้หมอบ
เปรี้ยวกินหวานเลย
ตอนนี้
ใช่เพราะของเรามันก็ตีได้เฉพาะแก๊งเดียวอ่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้ถ้าสมมติเราตีกับไดมอนด์เฮดปุ๊บฮิโรชิซ้อนเลยก็ยุ่งเลยนะ
ใช่ที่ยืมที่ยืมมันมาน่ะเพราะว่าเอาไว้สำรองนะแบบว่า
แต่ที่ที่ตอนที่ตอนพูดก็ถูกนะเพราะว่าถ้าเรื่องเรื่องแบบไปเอารถอะเอารถเขาไปอะไรเงี้ยเขาก็มองว่าเราเป็นขโมยอยู่ดีอะเขาก็ซื้อได้ไป
มันมีสิบมันมี protect สิบสี่วันปะ
มีมีนะพี่
เขาเพิ่งจบไปเนี่ยพี่ story
ใช่เพิ่งมีเพิ่งเพิ่งมี story ไปเราไปขโมยรถเขาโดนปรับอีกโดนปลดไอ้นี่อีกเขามี protect อีก
ถึงบอกว่าจะขอแล้วอะแต่เขาบอกว่าไม่ได้ยินอะเจ้าของรถบอกไม่ยินแล้วก็โดนอยู่ดีอะ
ดีแต่ดีดีดีกว่าเขาไปไปเรียกไปสภา
ก็ต้องยอมยอมไปก่อนถ้าอย่างนั้นอะถ้าต๊อบบอกว่าเอาของฮิโรชิมาไว้เป็นสำรองเผื่อก็จบ
เอาตามนั้นแหละคือกูเชื่อมึงนะ
เข้าไปเอาทีหลัง
แต่แต่มึงเข้าใจพี่อยู่นะ
เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
โอเค
กูก็เชื่อมึงจริงๆกูมองว่ากูกูยังไงกูก็ดูมึงไม่ผิด
นิกกี้
เพราะว่าเวลามึงมึงทำผิดอะไรมึงยอม
อันไหนผิดไม่ต้องไปเถียงนะมึงไม่ต้องมึงพอเรียกเขาไปคุยไม่ต้องไปเถียงเขานะ
ไม่พี่ผมผมขอโทษตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพี่กับพี่เขือพี่
โอเคน้องโอเคเดี๋ยวไปคุยกัน
หรือเอาแม่งเลยอ่ะ
ปะ
ฉีกในประเทศไปซะเอาแม่งเลย
เฮ้ยพี่เปา
ก็โอเคนะไม่แย่
ได้ได้แล้ว
คุยคุยผมคุยกับพวกไอ้เขือแล้วเนี่ย
เออฉีกในประเทศแล้วเอาแม่งเลย
พี่เขือพี่เขือพี่
กูไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
พี่เขือไม่นี่ดิ
กูไม่โอเค
เจพี่เปาเจครับ
ได้ครับหัวเรือบอกก็ได้พี่ถ้าพี่บอกอ่ะ
โทรเรียกไอ้ฟ้ามาคุยเอา
พี่พี่ตาช่วยช่วยเรียกหน่อยครับพี่
น่ารักน้อง
พี่เปา
พี่ฟ้า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
พี่ต๊อดพี่ต๊อดกับพี่ก๊อตคุยหน้าบ้านหน่อยพี่
เอาแค่แต่ฟ้ามาก็ได้ที่เดียว
ไอ้ไดมอนด์เฮดเราไม่มีเรื่องอะไรติดกันติดกันใช่ปะ
กำลังมาครับพี่เขากำลังมาครับ
ไปไปไป
ไอ้ตอสไดมอนด์เฮดเราไม่มีอะไรติดขัดกันใช่ปะ
มีดิพี่
แต่กูรู้สึกว่าจะมีแผลใหญ่กว่า
เสียงพี่สะดุด
รีคอร์ทีหนึ่งพี่พี่พี่เปา
พี่เซนพี่
จะพูดตรงๆคือศัตรูที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อะ
นี่
เราเรามันยิง
ปกติยังปกติยัง
ปกติแล้วครับพี่โทษ
แล้วมี
อันนี้สรุปว่าไงบ้างเนี่ยพี่พี่ต๊อด
อ่าพี่ขอคุยกับฟ้าแป๊บนึงได้ไหมแล้วค่อยมาคุยกับน้อง
ได้ครับได้ครับ
เฟิร์สไปงัดร้าน
ไป
เราควรไปคุยด้วยนะ
อะไร ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
เออเพราะพี่อาจจะผิดจริง
จริงอันคือผมมันไม่ได้อะไรนะมันแต่ไม่ใช่ว่าผมไอ้นี่ไปแบบผมผมก็คุยกับคนในแก๊งให้นะพี่คือคือของที่ให้ไปมันเป็นของแก๊งด้วยคือ
อืมอืมพี่เข้าใจ
ผมคือผมเป็นห่วงก็จริงพี่แต่แบบ
แก๊งก็ต้องมาก่อนเนี่ยเข้าใจ
อ่าเข้าใจแล้ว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 ทำไมแล้วแก๊งแก๊งแก๊งมึงไม่โอเคอ่ะแก๊งกูเหรอ
มันมันเป็นใครโอเคเหรอพี่มันไม่โอเคตรงที่ว่ามันแบบมันพูดกันเลยมันบอกพี่ฟ้าผมไม่ไม่เอานะพี่คือของทุกคนมันก็เหนื่อยฟาร์มกันมาให้ยืมไปแล้วแบบมามาปล้นกันอย่างนี้แบบมาบัฟมาอะไรแบบเต็มบบอ่ะ
ตอด
มันมันก็เลยงงกันว่าเอ้ย
เข้าใจ
ฝั่งผมไปทำอะไรให้
ฉีกสัญญาฉีกสัญญาแล้วเอาแม่งเลย เดี๋ยวพี่จ่ายค่าเสียเวลาในประเทศให้เราเอาฮิโรชิแทนเลยสามล้านอ่ะผมจะจ่ายเอง
แป๊บนึงพี่
ถ้ามึงโอเคกูโอเคเอาเลย ของเราพออยู่แล้วใช่ปะ
มันมันพอแก๊งหนึ่งพี่
ก็พอแก๊งหนึ่งไงเดี๋ยวพี่จ่ายค่าสัญญาให้ จ่ายค่าเสียสัญญาไดมอนด์เฮดเลย เอาฮิโรชิก่อนเลย โดนส้นตีนนะ ปล้นเฮียอะไรกูกูแค่ยืม
คุยคุยคุยกับน้องมันก่อนไหมพี่
กูโอเคกับสายฟ้ากูไม่โอเคกับแก๊งมัน มาอคติอะไรกันนักหนากูบอกว่ากูยืมกูยืมกูยืม
ไม่พี่ มันไม่ใช่แบบนั้น ไอไอไอยืมมาส่วนยืมผมเข้าใจ เออ แต่คือตรงนั้นน่ะมันมันพี่เข้าใจครับว่ามันมันมันไม่โอเคกันอ่ะพี่เข้าใจไหม
พี่เข้าใจแต่น้องแต่น้องพี่ก็ยืนยันแล้วมันก็ไม่ได้แหลมไอ้เขือกับไอ้นิกกี้มันก็ไม่ได้แหลมมันก็ยืนยันแล้ว ตรงนี้ ถูกไหม
ครับพี่
อ่ะอันนี้พี่ถามตรงๆนะไม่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 ได้มีใครแบบว่า ไม่มีใครเบนมาใช่ปะแบบฝั่งทีมเฮดไม่ได้มีอะไรแบบเพราะเราไม่เราไม่อ่ะพูดตรงๆเราไม่เคยมีอะไรต่อกันเลยนะถ้าเรื่องแค่แบบขึ้นรถกับเรื่องแค่แบบ งัดร้านมันไม่น่าแบบ
เรื่องแค่นี้ไม่เอาเป็นประเด็นได้ในเรื่องของของพวกนี้ยกเว้นแต่พวกมึงจะอคติกับพวกพี่
พี่พี่เลยสงสัยไงว่าฝั่งดีเมทเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบขู่อะไรมึงมาใช่ปะ
อันนี้พูดถึงใครดับเบิลเฮดเหรอ
ใช่เขาไม่ได้ขู่
เขาไม่ได้ขู่ดับเบิลเฮดไม่ได้ขู่กูก็รู้กูก็รู้
แบบให้ยืมของ
แต่ว่าเรื่องแค่เนี้ยถึงขนาด
ไอเรื่องของจริงฝั่งเขาก็ไม่ไม่ได้รู้ด้วยว่าผมว่าฝั่งผมให้ยืม
แต่เรื่องแต่เรื่องแค่เนี้ยมันไม่น่าเป็นประเด็นได้เพราะว่าเรื่องแค่เนี้ยมันแค่บัฟแค่เนี้ยมัน มันหยวนหยวนได้เว้ยแต่แบบถึงขนาดเอาของคืนพี่มองว่ามันเกินไป
เอางี้พี่
เออว่าไป
พี่ว่าไงก็ผมก็ว่างั้นละ
อ่ะว่าไงก็ว่างั้นงั้นงั้นกูตีงั้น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 กูไปเดี๋ยวกูไปจ่ายเคลียร์สภาขอตัดเลยขอตัดไดมอนด์เฮดเลยแล้วก็เปิดกับฮิโรชิเลยจบ
พี่เปาสวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพื่อนสวัสดีครับ
ชื่อเฟิร์สหรือชื่อบีมเนี่ย เสียงเหมือนกันเลย
งั้นไปบ้านเลยไปไปบ้านก่อนเราไปบ้านเลย
เป็นไรจอยจอยเป็นไรจอย
จะพอดเนี่ยดูดแป๊บ
พี่มีใครมีข้าวไหมครับจะตาย
ไม่มีเลยครับมีแต่เบอร์เกอร์ พี่ต้อสวัสดีครับพี่พี่ตากอนสวัสดีครับ
ครับ
ผมว่าไปไหนวะ มันมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ